คุ้มค่า คุ้มค่าแก่การรอคอย ตอนนี้นี่ปลอดภัยหรือเปล่า
น่าจะปลอดภัยจากไอ้หมอแล้วฮะ
ก็น่าจะปลอดภัยจากหมอนะฮะ
ผมก็ คิดถึงไอ้อ้วนแล้วนะฮะ
ไม่ต้องคิดถึงมันแล้ว กูไม่ได้คิดถึงกันแล้ว
ข้างบนไปได้ปะวะ
เฮ้ย พูดอย่างนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะ
แอะมานะครับ อุ้ย รอด อ้าว ล็อก
สบายครับ
เอ๊ะเดี๋ยวมีของเก็บป่ะ ดูดิ ต้องดูก่อนนะฮะ เราสแกนนะฮะ ไม่มีนะฮะ โลงครับ
อาจจะเปิดได้
ก็ไม่ได้ครับ ทำมาเพื่ออะไร
อื้อฮือ
ให้กูมาเปลืองถ่านเล่นหรือเปล่า
ก็น่าจะทำมาเพื่อหลอกนะฮะ
ครับ ต้องลงไปแล้วนะฮะ
ทำไม ทำไมคนเราชอบ ชอบหลอกกันเหลือเกินนะฮะ
เออ ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
หลายเพลงแล้วนะ หลายเพลงแล้วนะ
เออ
โอ้โฮ ไม่ไปได้ไหม อื้อฮือ
ก็
ไม่ได้ครับ
ต้องไปครับ มันจะมาอัพเฟซบุ๊กกันสักหน่อยนะครับ
เอ่อ
นิ้วหายสองนิ้วอีอีนะฮะ
<chuckles> หาถ่ายรูปมือตัวเองนะครับ
<chuckles> นี่ครับ โพสเอาไว้นิ้วหายสองนิ้วอีอีนะฮะ
ฮัลโหล มีใครอยู่ในนี้ไหม?
เจ้ จะไปได้เย่หน้าจอหน้าเดียว
หน้าจอลายนะครับ ลายพอ ๆ กับตูดอีหมอเลยครับ
เอ้ย saving นะฮะ มันต้องกดอะไรสักอย่าง
อื้อฮือ Saving แล้วเหรอ Saving บ่อยเหลือเกินนะช่วงนี้
ทำไมห้องนี้มันดูโล่งๆไงไม่รู้นะครับ
ทำไมเหมือนว่าจะมีตัวอะไรพุ่งทะลุออกมาครับ นี่เซนส์ผมถูกหรือเปล่า?
เอ้ย
ไปไหนต่อครับ มันพุ่งทะลุออกมาได้ทุกทาง
น่าจะไปทางนู้นแหละครับ เฮ้ย ไฟปิด
ไหนครับ
เฮ้ย หลวงพ่อ
เฮ้ย หลวงพ่อ โอ้โฮ
โอ
คิดถึงหลวงพ่อเห้ลือเกิน หลวงพ่อนะครับ วิ่งไปหาหลวงพ่อก่อนนะครับ
เอ อ
Thank God you survived.
มึงไม่เปิดประตูให้กู
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
อืม
ถ่ายหลวงพ่อไว้ หลวงพ่อ
Meet me outside.
พ่อครับ อืม ไม่เคย ดีใจ
We're close now.
อ้าว
อ้าว
ตามหาคุณพ่อนะครับผม
อ๋อให้ให้ไปตาม
ตอนนี้เราได้รับบทเป็นเด็กชายเคอิโง่นะครับ <chuckles> ตามหาพ่อนะฮะ
<chuckles> ยายอีโง่นั่น ตามหาพ่อนะครับ แต่ตอนนี้เราตามหาหลวงพ่อนะครับ
นะครับ นะครับ โอ้
ใจเย็นนะครับ
โอ้ รีบจิ๊บ
โอ้โฮ เฮ้ยมี
เฮ้ย ใครเผาไว้อะ
เผา มีการเผา
เผาเนื้อนะครับ เนื้อย่างนะครับเผาทิ้งไว้
เนื้อย่าง เนื้อย่างเกาหลีนะครับ
หิวเลยครับ
เฮ้ย มีกล้องถ่ายรูปด้วยครับ อาจจะเป็น นักข่าวคนเก่าหรือเปล่า?
<chuckles> นะครับ โดนตัด
โอ้โฮ ห้องน้ำควันเยอะ
ไม่ไว้ใจนะฮะ
เกินนะครับ
เอ๊ะ
ไม่มีของเลยครับ
กะโหลก แบตก็ไม่มีครับ มืดเหลือเกิน
อืม
ซ้าย ผมทาง
อื้อฮือ <coughs> ทางน่าวิ่งมาก
มืด
น่าจัดแข่งขันวิ่งมาราธอนมากครับ
นะครับ เมื่อกี้เราก็แข่งขันเรือยาวไปแล้วนะฮะ ก็โอ้โหล็อกเกอร์เพียบเลย
โอ้โฮ
น่าจะมีของให้เก็บบ้างแหละวะ เอ้า
เออ น่าจะมีล็อกเกอร์ให้แอบนะครับ
อ่า
แอบเพื่อ
ตั้งหลายตู้เลยฮะ คงเปิดสับสนกันน่าดู
เปิดทีก็
โจะพดุมเฮ้ยแฟ้ม
ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่
แฟ้มไม่เอา
ตั้งแต่ที่โดนไอ้อ้วนจัดการไปตรงล็อกเกอร์นะครับ ไม่ เรียกว่าจัดการไม่ได้ อุ๊ย มีรองเท้ามีเลือดครับ
โอ้โห เลือดด้วย
ตั้งแต่ที่โดนไอ้อ้วนกระชากมาจากล็อกเกอร์นะครับ ผมก็ได้เสื่อมศรัทธาล็อกเกอร์ไปแล้วนะครับ
เฮ้ย ที่ฉี่นี่ โอ้โห เปล่า เปล่าเปลี่ยวมากเลยครับ
ครับ
ฉี่เปล่าเปลี่ยวมากเลย
ฉี่เปล่าเปลี่ยวหัวใจมากครับ
ครับ
แม่งไม่มีจริง ๆ นะครับ อื้อฮือ
บทจะมีก็มี บทจะไม่มีก็ไม่มีนะครับ
พอ ตอนแรกก็ไม่มีหรอกครับ พอมีเท่านั้นแหละ
มีเลยครับ
<chuckles> โอ้โฮ มีการเผาเกิดขึ้นหรือเปล่าแถวนี้
อันนี้น่าจะเป็นแบบจุดไฟไล่ยุงนะฮะ ยุงแบบที่นี่ชุมมากเลยนะฮะ ยุงบินชุม
เป็นการ เป็นเกาหลีนะครับ
ยุงบินชุมเลยครับ
ทำไมผมมีความรู้สึกว่าต้องเข้าไปตรงนี้ครับ เพราะ
น่าจะมีเลือด
เพราะว่าตรงนี้นี่มันจะมีของใช่ไหม ฮัลโหล
ได้ปะ
ถูกแง้มเหรอครับ เตะครับ
แน่ครับ
โอ้ ตรงนี้มีของแน่นอนครับ
นี่ถ่านไฟฉายตาช้างดาวเย้
แน่นอนครับ โอ้โฮ
เดินตั้งนานนะครับ
Achievement Achievement ตัวเอง unlock เลยครับ
เฮ้ย อะไรไฟ ไฟลั่น ไฟลั่น
ไฟลั่นนะครับ ไฟ
<laughs> มันลั่นได้ด้วยเหรอวะ
ไฟลั่นนี่เป็น เป็นพันธุ์หนึ่งของมะม่วง
ไม่ใช่แล้วนั่นไฟล่ำครับ
นั่นฟ้าลั่นครับ
เอาเหรอครับ <laughs> โอ้โห
โอ้โฮ นอกจากจะต้องเผ
ไล่ยุงนะฮะ
เผชิญโชคกับไอ้ตัวส้นตีนพวกนั้นแล้ว ยังต้องมาเผชิญไฟอีกนะครับ
จะไล่ยุงกันนะฮะ บ่ายๆใครมานั่งเล่นกัน
ไม่มีมั้ง
I had to burn it.
มันบอกว่ามันมานั่งซาวน่า
All of it. Murkoff took so much from us.
มันบอกว่ามันเป็นคนเผาอะครับ
Used us.
เป็นคนวางเพลิงเหรอ?
เอ้ ยดีเนี่ย
Turned us into these
ดีมาก
เอามาเลย
things because nobody cares about a few forgotten
โอ้โห เฮ้ย ทรงมันเท่ครับสกินเลตหรือเปล่า
โอ้โฮ
lunatics.
<laughs> นี่ครับ นี่เป็นสกินเลตตอนหัวเกรียนนะฮะ
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
หัวคางได้ เลยครับ
แม่งนะครับ เนื่องจากที่มัน เป็นคนเผานะครับ
Get out.
ให้เราหา
You other than you.
มันเลยต้อง
หาวาว
โอ้ๆ
โอ้ยร้อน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 
ๆๆ มันเลยทำให้เราต้องไปหาวาล์วปิดไฟนะครับแม่งใจร้ายกับเราเหลือเกินครับ
นะครับ โอ้
ไม่เข้าใจว่าจะเผาทำไมครับ
สงสารยามเหลือเกิน อันนี้เป็นยามร้อนนะฮะ
<chuckles> เป็นยาม ยามร้อน ยามไหม้นะครับ
ยามร้อนก็ร้อนถึงใจนะฮะ
ยามหนาวเหรอครับ?
ก็ไม่มีผ้าห่มคลุมครับ
แล้วโรง
เกี่ยวโป๊ะ
แล้วโรงเรียนของหนูล่ะครับ
นะก็อยู่ไกลๆเลยครับ โรงเรียนของหนู
<chuckles> หลายเพลงนะครับ หลายเพลงนะคลิปนี้
เฮ้ย ไม่มีของนะฮะ
ไม่มีของนะฮะ
อ่า
ไม่มีของที่เป็นประโยชน์นะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีของดีหรือเปล่านะฮะ
โล่งเลยครับ โอ๊ะอะไรอะแฟ้มอีกแล้วแฟ้มอีกแล้ว
ยามคนนี้นี่ขี้
ยามหลับนะฮะ
ขี้เกียจนะฮะ นั่งงีบอยู่ตรงนี้ ไปไหนครับ
เฮ้ยอะไรใครนอนตื่นเต้น
อุ้ยตัวดำมากเลยครับ เป็นคนนิโกรหรือเปล่า
อยู่ในมุมมืดพอดีเลย
เฮ้ย มีความรู้สึกว่ามีคนมาอีกแล้ว
ไฟมาจากไหนเมื่อกี้นี่เฮ้ยเฮ้ยแสงส่องอะไรอะของหรือเปล่าใช่ขวด
ผมว่ามีคนมาจริงๆแล้วครับ ได้ยินนะ
ไข่แหวเป็นไอ้อ้วนหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่มีนะฮะ
ตอนนี้เริ่ม เริ่มเกิดอาการพูดไม่ออก
เอ๊ะเฮ้ยเอ้ยมีแทรกไป
อ๋อทางนี้นะครับ
เดินมาทำไม
ไปเอาแฟ้มครับ
โอ้
เชี่ย
โอ้ยมืดมืดตึ๊ดเอ้ยมี saving วะข้างหน้าไม่เจออะไรแน่
เซฟวิ่งอีกแล้วเหรอครับ
เฮ้ยนี่มีตัวตรงนี้ดูเอาไงปิดไม่ได้
ประตูปิดไม่ได้ฮะ
นะครับ
พูดเดี๋ยวหันฮะ
ตามหลักนะครับกด
อ๋อไม่ได้ครับต้อง
ต้องไปกดวาล์วก่อนนะถึงจะกดปล่อยน่าจะมีใครมานะฮะผมว่า
แน่นอนครับ
กระดึบกระดึบไปเลยครับเงยกระดิเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสไปเดอร์แมน
บรรยากาศแบบนี้นี่มาแน่นอน
แบทแมนเฮ้ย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 ไอ้อ้วนไอ้ห้มูอ้วน
โอ โอ้ กูสนิทกับมึงแล้วนะ ตอนนี้มาบ่อยเหลือเกินนะฮะ
กูคิดถึงมึงเหลือเกินครับ
ตอนนี้นะครับ เราได้เจอกับคุณหมูอ้วนนะฮะ
คิดถึงกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินมาทางนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ้าว มาทางนี้ก็ตลอด
หลบครับ เออ
มาดิ
เออเดินมา
มาดิ รู้ครับ
มา
มัน
ตุ๊ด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 เดินมาเร็วนั่นไงมัน
อุ๊ย ไม่มานะฮะ ก็หลังจากที่เจอมันบ่อยนะฮะ ผมเริ่ม
ชินกับมันแล้ว
เริ่มเริ่มจะรู้ใจมันแล้วนะฮะ
กระดึบกระดึบไปนะฮะ
เหี้ยอ้วนนะฮะ
ให้มันเห็นเรานะ
ไปไหนแล้ววะ
มันเดินไปฝั่งนู้นครับมันเดินอ้อมไปนะมันมันนู่นนี่มันอยู่นู่น
เห็นครับเห็นแล้วครับ
เราสำรวจจากตรงนู้นก่อนนะฮะ
อ้าว แล้วจะ จะ จะดูมันยังไงครับว่ามันอยู่ไหนฮะ
เดินชะเง้อไปครับเฮ้ยตรงนู้นห้องว่างน่าจะเป็นห้องกดปุ่ม
ก็น่าจะเป็นห้องหนึ่งที่เราต้อง
ประตู
ปิดประตูก่อนนะครับผม
นะครับ มีล็อกเกอร์ให้ซ่อนด้วยก็เตรียมตัวหาที่หลบนะฮะมันจะมาบุกเราในไม่ช้าอ่าประตูแง้มแล้วมีอะไรเก็บไหมตรงนี้
ตรงนี้เป็นที่ซักผ้านะครับ เป็นที่เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับการหาที่แฟบนะฮะ
นะ ครับ อ่ามีแฟบครับ
เพราะว่ามันมีแฟบนะฮะ
อ่า
หือ
เออมีล็อกเกอร์
มาแล้วนะครับล็อกเกอร์หนึ่งตัวนะฮะเอ้ยล็อกเกอร์หนึ่งตัว
กด เออผมว่าเราออกไปออกออกไปหลบข้างในดีกว่านะครับตรงนี้เอ้ยออกข้างนอก
ตรง
นะครับตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยนะฮะมันก็จะมาพังประตูเรานะก็จะปิด นะครับมันมาแล้วครับ
โอ้โหโอ้กำลัง
ซ่อนครับ
กำลังจะหันไปถามเลยครับมันจะมาจริงเหรอ
นะครับมาครับ <laughs> ตามหลักที่เราเจอมาแล้วนะครับก็รู้เลยว่าครับว่าเราต้องซ่อนนะฮะ
มาครับตอนนี้ครับ ครับอ่ะ โอ้โหมึงไปไกลๆครับไปไกลๆนะฮะ
มันจะตรงมาหรือเปล่านะฮะ
ไม่ต้องตรงมาไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ตรงนี้นะ
วาวแล้วก็ชักได้อันนึงแล้วนะฮะเราชักวาวได้อันนึงแล้ว
ชักวาวนะฮะโปรดโปรดฟังให้ดีๆเลย
<laughs> ชักวาว อ้าวยืนงงอะไรไป
อะไรครับอะไร
ไปกูไม่คิดถึงมึงแล้ว
อย่าครับอย่าเออไปให้มันให้มันรู้ซะบ้างนะว่าใครเป็นใคร
หายคิดถึงแล้วไป เอออย่าหันมานะ
หันมากูตบนะฮะ
มาครับ
ตบมึงนะครับปุ๊บ
หนึ่งอันแล้วครับ <laughs>
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับ big surprise เดินเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
ก็ จามกันนะครับ
ไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ยัง ยังยืนบึ้ง
นั่นครับ
เดี๋ยวไป มาไหม ไปเถอะ มันเนี่ยครับมาแล้วฮะ
อ้าว มาทำไม มันจะเห็นเราไหมครับอย่างนี้
เห็นครับผมว่ามันเห็นเราแน่นอน
ว้าว ชุบ
หลบนะครับ
ก็ถ้าเข้ามานี่ก็จะใช้สูตรเดิมนะฮะ
วิ่งครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันวิ่งแล้วมาแล้
มาแล้ ว
วโอ้ โอ้เออเออเฮ้ย
กูเลิกเออมึงแล้วกูไม่กลัวมึงแล้วไอ้อ้วนกูชิน
โอ้ เออ ไงเป็นไง
ชินนะชินไอ้อ้วนแล้วครับไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้วนะฮะ
นะครับ แต่ก็ยังตกใจ
หน้าตามัน
เฮ้ยเสียงมันมาแล้ว
หน้าตามันออกจะน่ารักนะฮะ
ครับ
น่ารักกว่าไอ้หมอกระเด็นเมื่อกี้เยอะเลยครับ
ตายไปแล้วครับ สร้างแม่งครับ <laughs> ไป
อื
ไปเถอะ
ม
น้องไก่บอกให้รีบไปโก้โก้โก้
ออกไปไฟนะฮะ
อ่ะ
ออกไปไฟด้วยจิตใจที่มีความหวังนะฮะ
ล็อกเกอร์เยอะเลยนะ น่าจะมา
ทางนี้นี่ไม่น่าจะใช่ทางที่ถูกต้องนะ
ไม่น่าจะมีนะฮะ ไปใช้ตากบมีไหม
ช้างดาวไม่ใช่เหรอหันไปฉายอ่ะ
เออช้างดาว เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนก็ยังไม่ได้ไปวะอันนี้ทางเก่าไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ครับ ทางนี้ยังไม่ได้มาครับสาบานได้เลย
เอาเหรอครับ ผมนึกว่าทางเก่าซะอีก เออทางใหม่
น่าจะ
ใหม่หรือเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โอ โอ้โอ
นี่อ่างอาบน้ำไวน์แดงนะฮะ
อ่างอาบน้ำจากุชชี่นะฮะ
นะครับ
แล้วอันนี้
จากกุชีแล้วฮะ
Have a dirty little.
ไม่ไม่ต้องมาอาบน้ำกูนี่นี่คืออ่างอ่างอาบน้ำกูปวดฉี่นะฮะ
เออ เราคนนี้ก็ทำความสะอาดกัน กดนะครับ
เดี๋ยวผมขอหาที่ทางหนีทีไล่ก่อนนะฮะ
ผมว่ามันไม่โผล่มาแล้ว มันมาไม่ได้
อาจจะโผล่มาก็ได้นะฮะ
มันเป็นช่องหลืบแคบๆนะฮะ ต่อไปก็เราก็ไปกดปุ่มสวิตช์นะก็
ไม่ค่อยจะ
No complaining now.
ไว้ใจตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ
We have to wash every little.
ไม่ต้องนะไม่ต้อง
ไม่ต้องสนนะครับแพมเรื่องของมันไปนะฮะ
ปล่อยมันแพร่มของมันไปฮะ
ตอนนี้เราก็
เราสนใจกับสิ่งที่เราจะเจอข้างหน้าดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวดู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  นี่ นี่นะฮะ กลัวมันมาดึงเราหรือเปล่านะฮะ
ไม่มาหรอก ไม่มาหรอกครับมันไม่มาหรอก ผม
เฮ้ย มันมาครับ มาครับ ผมว่าคุณรีบไปเข้าทางซอกหลืบดีกว่านะฮะ
ค่อนข้างที่ ค่อนข้างที่จะสนิทกับมันนะฮะ
มันมาทางนี้แล้ว นั่นไงครับ ไปเลยครับ ซอกหลืบครับ ด่วนครับ
โอ้
มันจะดึงเรานะ <laughs> จาก part ที่แล้วที่มันดึงฉุดมือเรานะฮะ
โห หลังจากได้รับบทเรียนนะฮะมาเด้โอ้
เออเฮ้ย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 
กู กูอัพเวลมาแล้วเว้ยมาเด้เออเออมาเด้
เฮ้ยกูถอยหลังเว้ย กิ้ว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 ไอ้อ้วน
ประวัติ ประวัติศาสตร์อะไม่ซ้ำไม่ซ้ำนะ
เออ
<laughs> ไม่ซ้ำรอยหรอกเว้ย
ไปเลิกความอ้วนไป
แล้วเออกูรอออกมึงเลยมามามาเด้มาเด้
เออ ไปไปเฮ้ยเฮ้ยมันหยุดทำไม
เห็น
หยุดทำไม
อืมมึงหยุดกูก็หยุดครับ มาเด้เออมาเด้
เฮ้ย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 
อ้าว หันมาอย่างนี้ก็ถอยครับ
ถอยออกจากหมอกนะฮะ
<laughs> ไม่ดีครับไม่ดีช่องช่องเรายังเป็นช่องขาวสะอาด
แน่นอนนี่ไม่มีหมอกนะฮะ
ไม่มีนะฮะมี
ไป เอา
มีแต่ควันครับผม
ไปทางนู้นแล้ว จะดักเราอยู่
โอ้โอ โอ้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหันหลังมามันเฮ้ย มันมา
ว้า
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ว ตลอดเลยมึงเนี่ยทุกอย่างเลยรู้ทันกูตลอดไอ้เหี้ยอ้วน
โอ้ย ไอ้อ้วนใครต้อนรับมึง
ไอ้เหี้ยอ้วนมึงรู้ทันกูตลอดเลยมึงเป็นเพื่อนกูเหรอมึงเป็นเพื่อนสนิทกูเหรอ
อืมใครต้อนรับมึง อันนี้มีแค่ล็อกเกอร์เดียวด้วยฮะ
แม่งมาเปิดกระต่ายครับ
เออครับ
เฮ้ย
ตามมาไหม
แต่เสียงเงียบไปแล้วนะ
เสียงหายใจแรง
หายใจแรงขนาดนี้นะฮะแนะนำให้หลับอยู่ในล็อกเกอร์นี้ก่อนนะฮะ
เลยครับ อ่านะครับ แล้วก็
กดแล้วก็อย่าอยู่นะฮะ
อยู่ทำไมครับ ไปให้เปลืองแรงนะฮะ
โอ้โหไปทางไหนครับ
ทางทางนู้นครับทางนู้น แท็กต่อไปก่อนที่มันมันจะมาฉุดแขนเรานะฮะ
มาแล้วหรือเปล่า
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยไอ้อ้วน
โอ้ โอ้ไม่ฮะไม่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 
อ้าย เย่
คนเรานี่ต้องได้รับบทเรียนนะฮะ โอ้โหแม่งมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อ้าว นี่เหรอ
ใช่ครับ
ประตูอยู่ไหนเนี่ย อยู่โน่น อายนะครับ
มาแล้วไอ้อ้วนมาแล้ว
ใช่เหรอ
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
โอ้ เหรอแล้วกูก็ตายอีกหรอกอาย
มาอีกแล้ว ไอ้สกิเลตโอ้
อาย
ยมึงผลักกูเอา
อายชาวบ้านเขานะฮะ อายชาวบ้านเขาไอ้เชี่ย
เวรกรรมเลยครับ
อายชาวบ้านเขารู้ไหมกับเหี้ย
กูโดนบีบคอกูซะเหนื่อยเลยโหมีคนนอนเล่นอีกแล้วนะฮะ
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กับคุณลุงแม็กเพนนะฮะ
ก็ นะครับหัวโดนนะครับ
คุณคุณลุงแม็กเพนได้มาพลาดเสีย
โดนแตกไปแล้ว
เสียชีวิตให้กับคุณหมอเมื่อกี้นะฮะ
อ้าย เหนื่อยเหลือเกินเจอกับไอ้พวกนี้นะวันนี้ประสาทหลอนไปเลยทีเดียว
เดี๋ยวครับมันยังไม่ขึ้น saving ครับเรายังไปไหนไม่ได้ฮะ
นะ
เราต้อง
เออ
ต้องจัดการกับมันจนถึง saving นะฮะเดี๋ยวสงสัยตรงโน้นนะฮะ
มีประตู ครับ เปิดได้ไหม
เปิดได้นะฮะเป็น
นี่ เอ้ยอะไรอะคอนเฟกนะฮะ
โอ้โห
อันนี้เป็นคอนเฟกนะฮะ
เป็นนิ้วนะฮะเป็นเป็นนิ้วนะฮะ
มาเป็นเอ็นเลยเว้ย ของเว้ย
โอ้โห
นั่นของให้เก็บแล้ว ตัดไปใช้ตาช้างดาว ไหมไม่มีนะฮะ
ไม่มีนะฮะ
มีแล้วดูดีๆมี ป๋องมา
ช่างแม่งอะ
ก็ต้องไปประตูที่เหลือนะ
ก็อาจจะเป็นการดักควายครับ
เออ
มองถ้วยเอ้ยมองกระป๋อง
ห้องดักควายนะฮะ
ครับดีนะครับผมไม่โดนดัก
เฮ้ย ใครเดิน หลวงพ่อหรือเปล่า
หลวงพ่อไปไหนแล้วหลวงพ่อ
อ้าวเรากลับมาทางเก่าหรือเปล่าวะเฮ้ย
โอ้ ออกออก
ประตู exit
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะมันจะมีอะไรหรือเปล่า
ของเก็บนะเนี่ยแถวนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะฮะเราเราเข้าใจนะฮะว่าเราอยากออกมา
เฮ้ยแฟม
ผมเข้าใจตัวเองมากเลยว่าตอนนี้อยากออกมากนะฮะ
ครับ
เราจะออกไปเจอกับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อผมออก
โอ้ย save แล้วครับ
ผมออกมาแล้วครับหลวงพ่อ
ครับผมว่า อย่าตากฝนเลยครับเมื่อกี้เราขอถอยไปดีกว่า <laughs> save วิ่งแล้วนะครับ
เอาแล้วนะฮะตอนนี้ขึ้น saving แล้วนะฮะ
นะครับก็ต้องขอบ
ก็เดี๋ยวเราจะมาตามหาคุณพ่อของเรา ต่อกัน
นะครับ
part หน้านะฮะ
ก็
เดี๋ยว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 รู้สึกว่าจะเจออะไรนะฮะ
มีอะไรครับ ซื้อครับ เออกันคอม <laughs> พ่อไม่อยู่นะหลวงพ่อแอบไปเช็ค
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
เช็คเฟซบุ๊กที่ไหน
หลวงพ่อ
ไม่ใช่หลวงพ่อ
หลวงพ่อจมูกจมูกหลวงพ่อเป็นไร
ยาม ยามนี่ นอนจนคอหักเลยฮะ
นะครับเรา เราจะมาเราจะมาปิดคลิปกันตรงนี้นะฮะวันที่ฝนตกนะฮะไหลลงที่หน้าต่าง
อืม ไหลลงที่ปานกลางเลย
เอาละครับแล้วแล้วเรามาเจอกันนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็
What the fuck say
What the fuck say? What the fuck say? Hati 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 Happy, happy, happy ho, happy, happy, happy ho. What the fuck?